อ่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มาเด้อมากินอัน ต้อนรับปีใหม่ กับแขกน้อยกินพากัน กินตำข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนางสาวนางเด้อ
โดยมากินตำข้าวปุ้น
<laughs>
เอาประเด็นก่อน
ต้อนรับปีใหม่สาวนางก็ได้ กินตำข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องเด้ มีกระปุ้งกระปุ้นกระปุ้ง <laughs> มีกระปุ้นแล้วก็มี กุ้งน้ำพ่อแม่พี่น้อง ซื้อ เท่าไรแหละซื้ออันสามสิบพันกุ้งก็ได้มันหาหกโตแหละ แล้วก็ซื้อกระปูสามโต มากินกับพ่อแม่พี่น้องต้อนรับปีใหม่ชะนาง กับอีละขอโทษขออภัยเด้อขอใส่มือเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปบวกมาฮะ
อืม ผัก ในสวนตัวเอง บ่ได้ซื้อผักสลัด น้ำมันอยู่พี่ อือฮึ มาเด้อ ต้อนรับปีใหม่สองคนแม่ลูก <laughs> กินตำข้าวปุ้น แซ่บยะ
นี่เป็นไร
มักกะลิงงัว วานนี่ เขาดาวหายังบ่ทันได้อันนะบ่ได้สิสายไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง บอนลูกสาวหลากเขาดาว อืม กินกับน้ำได้ลูก เนื้อ นางไปทางใดพ่อแม่พี่น้องปีใหม่ พาลูกอยู่ในเฮือนกินในเฮือนในซานตัวเองไปสิแหละนี่ บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์หรอกกินตำกินอันนั้นไปไปสิแหละ อืมแซ่บ แซ่บแฮง ขอชุดน้ำ ชิมกุ้งก่อนเด้อ
เนาะ เพื่อเพื่อนพี่น้องกัน
กินให้พี่ให้น้องเบิ่งวะ
อืมเพราะ
แซ่บ
อะไรอยู่
แซ่บ อืมอืมอืม อืมแซ่บ อืม ผักกะหล่ำลวก ไปจ้ะ
กินน้ำแซ่บ
อืมงามอยู่มา กินมักเล่น อืมอืมอืม จักนาทีแล้วนะ ชะนางสิขอโตไปกินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับแขกน้อย
โดย
<laughs> เบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินสองคนแม่ลูกจนเบิดกินแต่เว้นเติบจนตะเว้นตกดินแล้วอืมแสบโพดแสบโพแสบอีหลีแสบอีหลอพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยชะนางก็ได้ โพดโพ
กินแต่แรง
น่า <laughs> หนาวสิตายแล้วมากินแล้วมันหนาวลูกสาวหลากนะ <laughs> ป้าเพิ่นมานั่งอันนั้นปะว่าบ่กินน้ำพ่อแม่พี่น้อง
มานั่งเบิ่ง
เจ้าหนาวเลย
หนาวแล้วกินข้าวแล้วเป็นหนาวเองเมื่อก็ด้วยเด้อ
โดยโดยโดยอืม อืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชาวนางกินก็ได้เบิ่งชาวนางสิไปสายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
No.
อีหล่ะเพิ่นสิพาไปอาบน้ำบ่อาบน้ำ <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออขอโทษเสียงหัว
<laughs> ขอโทษเสียงหัวชาวนางเพอไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยชาวนางว่าผิดแล้วก็ขึ้นจากหัวเลยว่ะนี่ค่ะ <laughs> เบิ่งเบิ่งชาวนางชาวนางจีสายไปให้เบิ่งอีละลากล้องไปเจ้า
เนยแลไปอาบน้ำแล้วนอนน้ำ
โดยโดยเพิ่นสิไปอาบน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งชาวนาง
โอ้ย ได้ยินเสียงหัว ตายแล้ว
<laughs> ชาวนางขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชาวนางกับเพอไปแบบเว้าอันนั้นโพดพ่อแม่พี่น้องชาวนางขอโทษขออภัยเด้นี่ ตูบเพิ่นเบื้องหนึ่งชะนางเอาชาติข้างเบื้องนี่แหละชะนางเอาอันนั้น เปิดเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ออกมาอยู่พี่ ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่แหละชะนางก็พาเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ชะนางกะเนาะเพราะว่ามันอยู่นอกกะย่านพ่อแม่พี่น้องชะนางก็ได้ อืม แซ่บ ป้ามันมันค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นซี่แหละนี่ ก็สิประมาณนี้แหละมันค่ำเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำลงแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้อง ชะนางก็ได้ โอ้มืด มืดแห้ง ชะนาง <laughs> ชะนางโอ้โอ้โอ้หมุนเลยพวกนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชะนางหมุนกล้องแล้ว อืม มัน มันอันนั้นแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องมันขำแห้งแล้วตอนนี้ก็ได้ ชะนางกา เสียงหัวกระดังแห้งโพดพ่อแม่พี่น้อง นะคลิปนี้ชะนางกาเนาะกะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าชะนางบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ปีใหม่ชะนางกะอยู่ กินอยู่เฮือนอยู่ชานเพราะว่าตอนรับปีใหม่พ่อแม่พี่น้องกะซื้อขนมจีนมาตำสู่ลูกกินภาษาลาวเอิ้นว่ากระปุ้น มาตำสู่ อีหละเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องสู่อีนางกองคำกิน เพราะว่าปีใหม่ชะนางกับบ่ไปทางใดเนาะ เพราะว่า ส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ชะนางก็ได้ตอนรับปีใหม่ชะนางก็อยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็ได้ อยู่กับลูกกับเต้าในเฮือนในชานพ่อแม่พี่น้อง อ้าวสำหรับคลิปนี้กะ ชะนางกะที ภาคพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของสาวนาง กับภาคกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เสียงหัวชาวนางหรือว่าชาวนางเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางก็สิจบไว้ทำนี้ ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ชะนางกะชิลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องอีละมันก็ค่ำแล้วเพิ่นปอาบน้ำแล้วชะนางลาไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สบายดี